เวทีทางการเมืองก็เหมือนเวทีของการต่อยมวยนั่นแหละมีพี่เลี้ยงได้แต่ต้องอยู่ข้างเวทีเวลาขึ้นชกนั้นพี่เลี้ยงขึ้นเวทีขณะชกด้วยไม่ได้ให้กำลังใจได้แต่ไปตอบแทนแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีไม่ได้มันจะสูญเสียภาวะการเป็นผู้นำเลยถามคุณอุ๊งอิ๊งณัฐวุฒิตอบคุณหมอชลน่านตอบเขาอยากฟังคุณอุ๊งอิ๊งในฐานะที่จะเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีว่าในตำแหน่งนี้นะครับเมื่อคุณเป็นนายกรัฐมนตรีและหรือประเด็นทางการเมืองอื่นๆนั้นคุณต้องเป็นผู้ตอบคำถามนี้ใครคิดยุทธศาสตร์นี้เนี่ยนะครับผมว่าคิดผิดเลยนายกรัฐมนตรีต้องสง่างามไม่ใช่ลูกแหง่นะ วันนี้เราต้องการนายกรัฐมนตรี ที่มีภาวะผู้นำ
อืม
และเนี่ยนะครับ สามารถที่จะแก้ไขปัญหา ของชาติได้
อืม
นายกรัฐมนตรีก็เหมือนนักมวย นะครับซึ่งเวลาขึ้นชกเนี่ย พี่เลี้ยงเนี่ย ขึ้นไปชกด้วยไม่ได้นะ
เออใช่
พี่เลี้ยงเนี่ยนะครับจะทำหน้าที่อยู่ที่ข้างมุมได้เท่านั้น และก็ช่วงหมดยกพักยกเนี่ย ก็ขึ้น ไปสอนไปให้น้ำ ไปอะไรได้ แต่ทันทีที่มีเสียงระฆังว่า เริ่มยกต่อไปนั้นพี่เลี้ยงต้องลงมานะ
ใช่ใช่
บางเวทีมวยที่มันโกลาหลก็คือว่านักมวยแพ้พี่เลี้ยงไม่ยอมแพ้ก็เกิดไปชกกันอะไรกันเนี่ยไอ้นั่นคือผิดกติกา ไม่เป็นที่ยอมรับ เพราะฉะนั้นเวทีทางการเมือง ก็เหมือนเวทีของการต่อยมวยนั่นแหละ มีพี่เลี้ยงได้แต่ต้องอยู่ข้างเวที เวลาขึ้นชกนั้นพี่เลี้ยงขึ้นเวทีขณะชกด้วยไม่ได้ ในตำแหน่งนายกรัฐมนตรีก็เช่นเดียวกัน ผมพูดเรื่องนี้เนี่ยนะครับ เพื่อจะอธิบายต่อนะครับถึงพรรคเพื่อไทย แบบไม่อคติเลย ว่าเวลาที่คุณอุ๊งอิ๊งไปเนี่ยนะครับตามที่ต่างๆเนี่ย ขนาบซ้ายคุณหมอชลน่าน
อืม
นะครับและก็อีกข้างหนึ่ง ทางณัฐวุฒิ เวลานักข่าวถามคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ย แต่ละประเด็นพอประเด็นไหนเนี่ยนะครับ ณัฐวุฒิพรวดขึ้นมาเลย
อืม
และแต่ละพื้นที่นี่เยอะแยะมากมายนะ
อืม
และผมก็เชื่อว่าคำถามเหล่านั้นอุ๊งอิ๊งสามารถตอบเองได้
ตอบได้เออ
คนอยากฟังแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีซึ่งจะต้อง แสดงภาวะผู้นำที่สูงมาก
อืม
และเนี่ยนะครับ เมื่อนายแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะครับ ต้องมีพี่เลี้ยงประกบตลอดเพราะเวลาเป็นนายกรัฐมนตรีจะพาพี่เลี้ยงไปด้วยไม่ได้นะ
อืมใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ใครคิดอย่างไรผมไม่ทราบนะ จริงอยู่ ทั้งคุณหมอชลน่านและณัฐวุฒิพูดดีกว่าคุณอุ๊งอิ๊งแน่นอน แต่สองคนนั้น ไม่ได้มีนะครับ เป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี
อืม
ณัฐวุฒิก็ถูกตัดสิทธิทางการเมืองเหมือนกับผมเนี่ย คุณหมอชลน่านฐานะหัวหน้าพรรคเนี่ย
อืม
นะครับ ซึ่ง สามารถตอบในบางประเด็นได้
อืม
แต่ว่าเขาอยากฟังแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี ผมไม่รู้ว่าทฤษฎีนี้เนี่ยนะครับใครเป็นคนออกแบบ แต่นี่คือการเลือกผู้นำประเทศนะ
อืม
ในเวทีแบบนี้จะพาพี่เลี้ยงเนี่ยยืนข้างได้ ให้กำลังใจได้ แต่ไปตอบแทนแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีไม่ได้
นี่แสดงว่าไม่
เพราะว่า
เข้าใจยุทธศาสตร์
ครับมันจะสูญเสียภาวะการเป็นผู้นำเลย
อืม
เพราะถามปัญหาการเมืองถามคุณอุ๊งอิ๊ง อ้าวณัฐวุฒิตอบ
อืม
หรือว่า คุณหมอชลน่านตอบ
อืม
เขาอยากฟังคุณอุ๊งอิ๊งในฐานะ ที่จะเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีว่า ในตำแหน่งนี้นะครับเมื่อคุณเป็นนายกรัฐมนตรีและหรือประเด็นทางการเมืองอื่นๆนั้นคุณต้องเป็นผู้ตอบคำถามนี้ แต่ว่านี่นะครับพอการประกบไปเนี่ยกลัวว่าคุณอุ๊งอิ๊งจะตอบแล้วมีปัญหา
อืม
ก็จะต้องรีบตอบแทนเลย
อืม
เห็นไหม ถามว่าคุณอุ๊งอิ๊งมีความรู้สึกไหมผมว่านานๆเข้าก็มีความรู้สึกเหมือนกันนะ
อืม
เพราะบางคำถามในตัวเองก็สามารถที่จะตอบได้แต่ว่าในสายตาผู้คนนั้น
นี่ทำให้ดูด้อยนะเออ
เสียภาวะ การเป็นผู้นำ คนก็ดูว่าเป็นลูกแง่นะ
ใช่ใช่
เพราะคนจะเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยมันต้องมีความ smart ไม่ว่าเป็นผู้หญิงไม่ว่าเป็นผู้ชายคุณอุ๊งอิ๊งอายุ36เกิน35ตามรัฐธรรมนูญเป็นนายกได้
อืม
นะครับจบปริญญาโทมีคุณสมบัติพร้อมตามรัฐธรรมนูญ แต่ว่า วุฒิภาวะหรือภาวะผู้นำทางการเมืองนี่มันเรื่องใหญ่มากนะ
เรื่องใหญ่มาก
ใครคิดยุทธศาสตร์นี้เนี่ยนะครับผมว่าคิดผิดเลย
อืม
เพราะ เมื่อเวลาคุณอุ๊งอิ๊งไปไหนเนี่ย ในฐานะนายกรัฐมนตรีสมมุติว่าเดินไปถึงนั่น
อืม
เขาต้องตอบนะ เขาต้องยืนพูดอย่างสง่างามฐานะเป็นผู้นำนะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ แม้ว่าเอาละคุณหมอชลน่านเป็นหัวหน้าพรรคยังไงก็ตามแต่ว่ารู้ว่า ในทางปฏิบัติคุณอุ๊งอิ๊งมีอำนาจสูงสุดตรงนั้นที่ยืนกันอยู่3 คน
อืม
แต่ว่า พอคำถามอะไรเนี่ยซึ่งเป็นคำถามพื้นๆไม่ได้คำถามสลับซับซ้อนถ้าถามเป็นภาษาจีนก็ว่าไปอย่าง
อืม
ก็เป็นภาษาไทยซึ่งสามารถตอบได้ หรือว่าตัวเองจะไม่ตอบ คุณอุ๊งอิ๊งก็ต้องพูดนะ
อืม
ว่าประเด็นทางการเมืองถ้าเกี่ยวข้องกับพรรคก็ให้คุณหมอชลน่านไป
อืม
ถ้าประเด็นทางการเมืองอื่นๆก็ให้คุณณัฐวุฒิก็ตอบหลังจากที่อิงได้พูดจบ ก็จะตอบเฉพาะคำถามที่ตัวเองเห็นว่าตัวเองจะต้องตอบ
อืม
แต่ว่านี่นะครับหลายจังหวัดที่ผ่านมาพอถามคุณอุ๊งอิ๊ง ณัฐวุฒิก็พรวดมา
อืม
คุณหมอชลน่านตามมาเห็นไหม
อืม
อย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับที่คิดว่า ใครที่ออกแบบเรื่องนี้คิดว่า ไม่ต้องการว่า นะครับคิดว่าเป็นการป้องกันกลัวตอบผิดพลาดแต่คุณต้องเสียกับภาวะการเป็นผู้นำ
นี่ถ้าผมเป็นฝ่ายยุทธศาสตร์วางนะ ผมจะมองเลยว่าลักษณะแบบนี้เนี่ยแสดงว่าอุ๊งอิ๊งเนี่ยไม่ใช่ตัวจริง นี่ถ้าคิดในแง่ยุทธศาสตร์นะการวางกลศึกในการสู้กันจะคิดในแง่ยุทธศาสตร์เลยว่าเฮ้ยแสดงว่านี่ไม่ใช่ตัวจริง จะมีตัวจริงอีกคนหนึ่งมันถึงเกิดภาวะทำลายผู้นำหรือไม่ส่งเสริม
คือ
ผู้นำขึ้นมา
เพราะว่านี่นะครับไอ้นี่คือเป็นการทำให้ผู้นำเนี่ยไม่มีสภาพภาวะของการเป็นผู้นำ
เออ
นี่เรื่องใหญ่มากนะครับ
นี่ ใช่ใช่
แต่ว่าใครจะมองยังไงก็ว่าไป
อืม
นะครับคือหมายความว่า ในพรรคเพื่อไทยใครคิดอะไรผมไม่รู้นะ แต่ว่า ในสายตาประชาชนพอนานวันเข้าเนี่ย มันก็ภาวะผู้นำก็จะสูญสิ้น
ไม่มันจะมีอีกฝ่ายตรงข้ามที่เขาเล่นงานด้วยนะ
นะครับ เพราะว่ากลายเป็นว่าต้องมีพี่เลี้ยงไปโดยตลอด เพราะภาวะผู้นำนายกรัฐมนตรีเนี่ย นะครับเป็นคนที่บรรลุนิติภาวะตั้งแต่อายุ 20 ปีแล้วรัฐธรรมนูญก็ให้ 35 ไปแล้วเนี่ย เพราะฉะนั้นคุณเป็นผู้นำจะพาประชาชนกว่า 66 ล้านคนเนี่ย ของประเทศเนี่ยไปทางไหนคุณเป็นผู้นำ แต่ว่าเนี่ยนะครับในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย ไม่มีภาวะผู้นำจะต้องมีพี่เลี้ยงโดยตลอด ทั้งที่จริงเวทีนี้เนี่ยนะครับ การจะมีทีมเขาอยู่ด้านหลัง
ใช่
จะไม่ปรากฏ
อืม
ตรงนั้นเนี่ยนะครับคุณต้องฉายภาวะการเป็นผู้นำเพียงแค่หนึ่งเดียวเท่านั้น
อืม
แต่ว่านี่กลายเป็นว่าคำถามพื้นๆมาก ก็ตัดบทนะครับแทรกทันที นะครับถ้าถือว่านี่คือกลยุทธ์เนี่ยนะครับก็ทำอย่างนี้ต่อไป
อืม
นะครับคือหมายความว่านี่คิดว่ามันสำเร็จนะแต่สายตาผมเองเห็นว่านายกรัฐมนตรีต้องสง่างามไม่ใช่ลูกแหง่นะ
อืม
ค่ะ
ที่จะต้องมีคนประกบคอยคนมาต้อง
ต้องแกร่ง
ตัดบทอะไรทันที นะครับซึ่งมันจะแตกต่าง กับคนอื่นๆนะขณะนี้ เอาในทางกลับกันเอา วันนี้ประยุทธ์ยืนสัมภาษณ์
อืม
คนที่ตามประยุทธ์เอาคุณพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคประยุทธ์กำลังสัมภาษณ์แทรกตูมเนี่ย
อืม
ประยุทธ์จะหน้าตายังไงเอา
เออใช่ใช่
พลเอกประวิตรเอา รอบข้างเสือสิงห์กระทิงแรดเต็มหมด พลเอกประวิตรขณะพูดเนี่ยลองแทรกสิ แม้กระทั่งอนุทินสุดารัตน์ แม้กระทั่งพิธาก็ตาม
แต่นี่คู่เปรียบนี่ถ้าเป็นอย่างนี้นี่อาจจะไปเปรียบกับประยุทธ์จะอะไรอาจจะไม่ค่อยนั่นกันนะแต่ถ้าไปเปรียบกับพิธานี่จะเสียหายเยอะมาก
ฐานะว่าคนรุ่นใกล้กัน
เออนี่เสียหายจะเยอะมาก
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ภาวะการเป็นผู้นำทางการเมือง ที่จะมาเป็นผู้นำประเทศ มันเป็นเรื่องใหญ่มากนะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับใครจะออกแบบอย่างไร นะครับที่ว่าที่เราตั้งคำถามและไม่มีคำตอบเนี่ย ในการที่จะจับมือกับพลังประชารัฐหรือไม่ ที่ผมเล่าให้ฟังว่าตั้งแต่การอภิปราย ดีเลเวลาลากเวลาจนกระทั่งว่ารังสิมันต์โรมไม่ได้อภิปรายในคราวไม่ไว้วางใจครั้งหนึ่ง นะครับที่เขาจะอภิปราย พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ จนกระทั่งการเข้าชื่อเรื่องนาฬิกา เรื่อง GT 200 ทุกอย่างนี้นะครับมันยิ่งกว่าใบเสร็จอีกนะ แต่ว่านี่นะครับก็รู้ว่า แม้ว่าพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ จะประกาศนี่นะครับไม่เอาตู่เอาป้อมเนี่ย ว่าประยุทธ์ยึดอำนาจคนเดียว เป็นตัวหลัก
ค่ะ
แต่ประวัติศาสตร์ระหว่าง เสรีพิสุทธิ์กับพรรคเพื่อไทยคนละเรื่องนะ เสรีพิสุทธิ์นั้นเขามาอีกเส้นทางหนึ่ง
ใช่ใช่
นะครับคือหมายความว่า ในช่วงนี้นะครับตั้งแต่ปี 49เนี่ยเขายืนคนละทางนะ เขาเป็นคนสั่งฟ้องคดีบ้านสี่เสานะ เช่นเดียวกับชัยเกษมก็สั่งฟ้องในคดีบ้านสี่เสานะ และก็ในกรณีไม่สั่งฟ้องคดีก่อการร้ายอดีตนายกทักษิณ ซึ่งก็เป็นคนไก่ ผมเล่าเรื่องนี้ให้ฟังก็คือว่า มันจะแตกต่างกับที่มา เพราะว่าเพื่อไทยตามเสื้อแดงกลับบ้าน เสื้อแดงก็มีความตายร่วมร้อยชีวิตบาดเจ็บ 2,000 นะ สูญสิ้นอิสรภาพนี่นับไม่ถ้วน
นี่ถ้านับช่วงจากปี 35 มาถึงการชุมนุมสุดท้ายปี 57 เนี่ยถือว่าพี่น้องเสื้อแดงสูญเสียมากสุด
ถูกต้องเป็นการตายมากที่สุดในประวัติศาสตร์ของประชาชนนะ เพราะฉะนั้นแม้ว่าเสรีพิสุทธิ์ จะรับประวิตรได้ ไม่รับประยุทธ์ แต่ว่าจะเป็นกรณีที่แตกต่าง ไปจากพรรคเพื่อไทย เพราะนี่นะครับปี 53 รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม มีอำนาจทางการทหารเนี่ย ชื่อพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ ผู้บัญชาการฐานบกพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดา รองผู้บัญชาการฐานบกชื่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาไง ซึ่งขณะนั้น พลเอกเสรีพิสุทธิ์ไม่ได้เกี่ยวข้อง
ไม่ต้องมาอิงกรณีนี้เลย
ไม่มันคนละแบบกันเลยนะครับมันคนละเส้นทาง นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะถ้าจะตามรอยเสรีพิสุทธิ์คนละเรื่องกันนะ ผมไม่รู้ว่านะครับ ใครคิดอ่านเกมนี้เนี่ยนะครับ หรือว่าจะเป็นเกมหรือไม่ใช่เกมก็แล้วแต่ แต่ว่ามันคนละบริบทกันเลย
ใช่ใช่
ณวันนี้เนี่ยนะครับเราก็มีความวาดหวังกันว่า เราต้องการผู้นำที่มาแก้ไขปัญหาชาตินะ การจะตอบว่าจะจัดตั้งรัฐบาลพรรคเดียว ซึ่งนี่นะครับแทนที่ว่าจะตอบพรรคเดียวก็ได้ คำถามง่ายๆที่สุดว่าจับมือกับพลังประชารัฐหรือไม่ ไม่ตอบคำถามนี้
ก็จริงๆก็จะตอบก็ตอบนะมันจะได้ประวัติศาสตร์มันจะถูกหักล้างไหมจะถูกลืมไหมจะได้ตัดสินใจ
คือหมายความว่าการอธิบายโดยการใช้ศิลปะการหาเสียงเนี่ย คือคนพูดกับคนตัดสินใจยังเป็นคนละคนนะ คนพูดก็หาเสียงนะ แต่ว่าคนตัดสินใจเนี่ย เวลาคนมีอำนาจตัดสินใจคนพูดจะแสดงความรับผิดชอบอะไรบ้าง เพราะคนที่พูดไม่มีอำนาจ ไอ้คนที่มีอำนาจในการตัดสินใจคนที่จะไปดิวคนที่จะไปเกี่ยวข้องนั้นเนี่ย
ไม่พูด
เขาไม่ได้พูด เพราะฉะนั้นการหนีคำเขาเรียกว่าเป็นการทฤษฎีหนีคำตอบ